ร่วมใจ พร้อมใจ น้อยใหญ่พร้อมใจกันทำพวกเราวังของเรา พวกเราวังของเราต่างพร้อมใจ สามัคคี พร้อมใจเราก็ผจญฝ่าฟันทนปันทางความดี ผูกมิตรและมีไมตรีเหมือนดังน้องพี่รักความชื่นบาน พวกเรา วังของเรา พวกเราวังของเราบุกกว่าไป ลุยน้ำนอง เรากว่าไปบ้านใจจิตเบิกบานด้วยความปรองดอง จงมาและเดินลำดองเสียงคึกขนองร้องเพลงเพลินใจ
ผมเป็นคนใต้อยู่อำเภอจุฬาภรณ์บ้านเกิดเมืองนอนคนคอนครับผมอยากบอกเพื่อนๆให้ได้รู้ให้มาชม บ้านเกิดของผมมีแต่ของดีๆ